สวัสดีครับสวัสดี
มันเหมือนเกมไอ้นั่นน่ะเกมที่มันเป็นแบบสงคราม
สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
ตอนนี้มันอยู่ซ้อนกันแล้วเอาจริง
ผม MaxKie นะครับวันนี้นะครับผมจะมาบอก
I totally accurate Battle Simulator
5 ข้อวิธีที่จะอยู่รอดให้ได้นานใน
ตอนนี้6 คนแล้ว Retarded Battle Simulator
Muck นะครับ Muck เนี่ยเป็นเกมแนว Survival Multiplayer นะครับ
เพลงไม่เหมือนเพ ลงคนไทยร้องเลย
ที่สามารถเล่นได้ทั้งคนเดียวแล้วก็หลายคน
กู นึกว่าเพลงในเกม
และผู้สร้างนะครับก็มีชื่อว่าแดนนี่นะครับ ผมเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ข้อแรกนะครับ รีบเก็บทรัพยากรให้ได้เร็วที่สุดนะครับ เกมนี้เนี่ยเราจะไม่มีจุด save คือตายแล้วตายเลยนะครับ ยกเว้นว่าเราเล่นกับเพื่อนนะครับ เราสามารถให้เพื่อนชุบเราได้ แล้วก็เวลาของแต่ละวันเนี่ยจะผ่านไปเร็วมาก ดังนั้นนะครับ เมื่อเริ่มต้นขึ้นมาแล้วให้เราพยายามทำของไม้นะครับ เก็บกล่องฟรีสำรวจทรัพยากรต่างๆนะครับ เช่นเหล็กทอง charcoal แล้วก็ไม้ต่างๆนะครับ พวกไม้ birch ไม้ fir นะครับผมสำรวจพื้นที่ต่างๆด้วยนะครับผมเก็บเห็ดไปด้วยนะครับ แล้วก็ฆ่าวัวเพื่อที่จะได้เอาอาหารนะครับ แล้วก็ถ้าโชคดีหน่อยเนี่ยก็อาจจะเจอกอบลิน3ตัวนะครับ ยืนเฝ้าวัวอยู่ เราก็สามารถที่จะฟาร์มเงินได้ตอนช่วงต้นเกมนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ดีในการที่จะไปต่อในข้อ 2 นะครับ หาที่ตั้งชั่วคราวนะครับ เพราะเกมนี้นะครับ สร้างบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็เพราะว่า
รออะไรอ่ะ
ค่ะนักรบตายคนแรกเลยเหลือแต่พวกเชฟ ไม่นะ
เจมส์ ไอ้เหี้ยตายได้ไง
คือ
สิ่งที่ทำมาทั้งหมด
และอีกเหตุผลนะครับที่ไม่ควรที่จะสร้างที่อยู่ถาวรนะครับ เพราะว่าทรัพยากรต่างๆนะครับ อยู่กระจัดกระจายไปทั่ว map นะครับ เวลาเราไปไหนก็ควรที่จะทุบแบบว่าพวก workbench furnace ของต่างๆนะครับ ติดตัวไปด้วยเวลาเรา craft อะไรจะได้แบบว่าสะดวกสบายนะ แต่ว่าถ้าอยากจะสร้างบ้านจริงๆนะครับควรจะหาทำเลแบบอาจจะสักกลาง map แล้วก็สร้างบ้านเป็นแบบลอยฟ้านะครับ จะดีกว่า แล้วก็เกมนี้นะครับไม่มี fall damage นะครับ 3 อย่าเพิ่งสร้างเกาะจนกว่าจะได้ adamantite นะครับผม เพราะว่าเราควรจะขุด adamantite มาใช้ให้ได้เร็วที่สุดนะครับ ถ้าเราเนี่ยมัวแต่เอาเวลาไปหาแร่ทำชุดเกราะ iron ไม่เอาเวลาไปหาของมาทำเซต adamantite นะครับ ก็คงจะต้องสู้บอสนานหน่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะสู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าบอสเนี่ยจะออกมาในวันที่ 4 นะครับ แล้วก็ถ้าเรายิ่งได้ adamantite มาใช้เร็วเท่าไหร่เนี่ยก็จะดีเท่านั้นนะครับ ส่วนวิธีการที่เราจะสามารถนำ adamantite มาใช้ได้เนี่ย เราก็ต้องไต่ไปตั้งแต่ที่ขุดไม้ ขวานไม้ ขวานเหล็กที่ขุดเหล็กนะครับ แล้วก็ขวาน mithril ที่ขุด mithril นะครับ แล้วก็ขั้นสุดท้ายคือที่ขุด adamantite แล้วก็ขวาน adamantite ซึ่งช่วงต้นเนี่ยเราสามารถใช้ที่ขุดแทนดาบไปได้ก่อนนะครับผม นี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะ ก็คืออย่าเพิ่งทำดาบ เราควรจะทำ pickaxe และ axe ไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการเก็บเกี่ยวทรัพยากร แล้วก็พอเราได้ adamantite มาแล้วเนี่ย เราก็สามารถทำชุดเกราะหรือดาบ adamantite ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันตันแค่ adamantite แล้ว ข้อ 4 นะครับ การซื้อกล่อง ซึ่งกล่องเนี่ยเวลาเราซื้อมาแล้ว มันก็จะสุ่ม power up มาให้นะครับ ซึ่งเรื่องของ power up ก็จะขอแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับผม แล้วก็กล่องในช่วงต้นเนี่ยเราควรจะเก็บเงินนะครับ เพื่อไปเปิดกล่อง 25 บาทก่อน เพราะเราต้องการ buff พื้นฐานนะครับในการเอาตัวรอด แล้วก็กล่อง 25 บาทเนี่ยครับก็สามารถที่จะได้ power up ในระดับที่สูงกว่า common ด้วยนะครับ อย่างเช่น rare หรืออาจจะได้ legendary เลยก็ได้นะครับ ซึ่งวิธีการฟาร์มทองนะครับก็จะมีทั้งหมดก็คือตีมอนนะครับ แล้วก็เอาทองไป craft เป็นเงินนะครับ อ้อแล้วก็อีกอย่างนะครับ ทองถือว่ามีค่าเท่ากับเหล็กนะครับ อย่างเช่นเหล็กสามารถขุด mithril ได้ทองก็สามารถใช้ขุดได้เหมือนกันนะครับผม แต่ก็ถ้าให้แนะนำก็คือเอาทองนะครับไป craft เป็นเงินแล้วก็เอาไปเปิดกล่องจะดีกว่านะครับผม แล้วก็ข้อสุดท้ายครับผมข้อ 5 เกมนี้ครับผมควรที่จะเล่นกับเพื่อนครับผม สนุกที่สุดแล้วนะครับผม ทั้งความปั่นป่วนนะครับ ทั้งความฮา ทั้งความ challenge นะครับผม เกมนี้นะครับควรที่จะหาเพื่อนมาเล่นนะครับผม แล้วก็เป็นเกมฟรีครับผม ซึ่งก็สามารถโหลดได้เลยนะครับใน Steam
ว้ากูแตก
ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ 5 ข้อนะครับในการเอาตัวรอดให้ได้นานใน Muck นะครับก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็จะมีคลิปเกี่ยวกับ Muck มาเพิ่มแน่นอนครับผมอาจจะเป็นสูตรอาหารหรือเรื่องอาวุธต่างๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
ตายตาย กูบอกเลยว่าหนักเลยอะ